ตอบคำถามนะคะสำหรับพี่นะคะที่อายุเยอะแล้วอะบอกถามมาว่า อายุเยอะแล้วจะไปทำงานกลางคืนไหวไหมนะคะงานตอนกลางคืนเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันจะต้องอดนอนนะอดนอนแล้วก็มันจะต้องมีการ ดื่มเครื่องดื่มที่ค่อนข้างจะแบบรุนแรงนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายเนี่ยมันจะรับไหวหรือเปล่านะคะมีพี่คนนึงนะคะที่ปุ้ยรู้จักตอนนั้นน่ะ เขาอายุ50กว่าปลายๆละใกล้ๆ60ละ คือแกทำงานมีวันหนึ่งมีฝอเนี่ยมาซื้อเครื่องดื่มเลี้ยงแกแล้วก็อย่างว่าเนาะเครื่องดื่มมันก็ค่อนข้างจะ มีฤทธิ์ที่แบบ แรงนิดนึงอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วพี่แกเนี่ยก็เลยเกิดอาการกรดไหลย้อนนะคะก็เลยไปรักษาตัวนะคะในรพนะคะเสร็จแล้วเนี่ย แกก็เลยถอดใจเลยคือ ใจแกอยากไปต่อแต่ว่าร่างกายแกไม่ไหวนะคะแกก็เลยถอดใจไปทีเนี้ยก็นี้ก็คือเป็นคำตอบชัดเจนนะคะสำหรับ สาวๆรุ่นพี่นะคะที่คิดว่าจะทำงานตอนกลางคืนไหวไหมอันนี้ต้องถามร่างกายตัวเองนะคะนอกจากใจเนี่ยมันไม่อย่างแต่ใจอย่างเดียวไม่ได้นะคะมันจะต้องมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวด้วย สุขภาพร่างกายเราจะรับไหวหรือเปล่าเนี่ยต้องถามตัวเองให้ดีนะ ใครที่จะไปทำงานพวกนี้นะคะที่ไม่เคยทำงานแบบว่าตอนกลางคืนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำใจไว้ตรงนี้เยอะๆนะเพราะว่าการกินนอนเนี่ยผิดเวลาไปหมดนะ คืออย่างปุ้ยเองเนี่ยตอนปุ้ยไปทำปุ้ยก็พยายามกินนอนแบบ กิจวัตรประจำวันของเรามันไม่ใช่อย่างนี้ปกติแล้ว4 ทุ่มเราเนี่ยต้องนอนไม่เกินนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วพอเราไปทำงานช่วงกลางคืนเนี่ยเราจะต้อง เนี่ยมันก็ผิดกิจวัตรผิดเวลาผิดกิจวัตรประจำวันของเราไปแล้วอย่างเงี้ยร่างกายเราก็เริ่มแบบแอนตี้แล้วก็เลยเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนค่ะเสร็จแล้วเนี่ย เอาสิ ลูกชายมายืนแบบ ฉันกะจะสั่งกล้องให้ดูซะหน่อยเถอะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องสายฝอเนี่ยที่ประสบความสำเร็จพบความรักแท้พบแบบคนที่ดูแล support ดีแต่มักจะมีปัญหากับลูกตัวเอง ลูกตัวเองกลับกลายมีเป็นเด็กมีปัญหานะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดเรื่องนี้นะแต่ว่าคลิปนี้เอางี้ พูดเรื่องนี้ไปก่อนเรื่องการทำงานกลางคืนนะคะ แล้วถามว่า ตัวปุ้ยเองเนี่ย บอกนิสัยส่วนตัวปุ้ยก่อนว่าเป็นคนที่แบบรักสงบมากชอบอยู่สันโดษตั้งแต่อายุเยอะๆยิ่งแบบว่าไม่สังคมเลยยิ่งพอได้แฟนแล้วก็เลิกทำงานแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ที่บึงสัมพันธ์เพชรบูรณ์นะคะแล้วก็ไม่ได้ปาร์ตี้ไม่ได้อะไรที่ไหนกับใครเลยนะคืออยู่บ้านตลอดแล้วชอบค้นพบตัวเองว่าอยู่คนเดียวชอบอยู่กับตัวเองมีความสุขมากแต่ไปข้างนอกก็ยังทักทายผู้คนอยู่นะยังพูดคุยทักทายผู้คนอยู่แต่เพียงแต่ว่าจะไม่ได้ออกไปสังคมกับใครมากมายอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเนี่ยใครที่จะไปทำงานกลางคืนแบบนั้นนะคะบางทีมันต้องฝืนตัวเองนะอย่างเราเนี่ยฝืนมากบอกเราเองมีวิธีอย่างเงี้ยคิดดูดีแล้วเราวันหนึ่งเนี่ยชีวิตอ่ะมันพาเราไปในทางนั้นอะ คือเราไม่รู้ใครจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะเราพยายามฝืนสู้ชีวิตในวิถีปกติมาตลอดแต่ไม่มันเป็นยังไงไม่รู้อะมันไม่ร่ำไม่รวยเหมือนแบบมาไม่ถูกทางเหมือนคนไม่รู้ว่า ทำยังไงตัวเองจะได้ร่ำได้รวยอย่างเงี้ยแล้วดวงชะตาโชคชะตาตัวเองเนี่ยมันดันต้องไปวนเวียนกับเรื่องมันต้องไปโคจรกับเรื่องแบบเนี้ยงานกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะทำให้เรามั่งมีขึ้นมาได้อะไรเงี้ยฉันก็งงกับดวงชะตาของตัวเองเหมือนกันนะเพื่อนใครอะบางคนอะที่ยังแบบไม่ร่ำไม่รวยผู้หญิงนะที่ยังไม่ได้ร่ำได้รวยด้วยตัวเองทุกวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนฉันเนี่ยคือดวงชะตาโชคชะตามันต้องไปโคจรกับเรื่องพวกเนี้ยงานกลางคืนหรือการทำงานแบบบริการกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันถึงแบบว่าจะทำให้เราแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่รู้นะเรื่องพวกนี้มันซับซ้อนอะยากที่จะอธิบายค่ะแต่ตัวเองเป็นแบบนี้จริงๆแต่พอได้เข้าไปอยู่จริงๆมันก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าหนึ่งอย่างเราเนี่ยเราแบบพยายามรักษาเป็นคนที่พยายามรักษาศีลนะ พยายามรักษาศีลตลอด พยายามทำให้ได้นะในทุกๆวันแล้วก็วัดก็ไปบ้างตามโอกาสนะคะแล้วก็ทำทานก็ทำตามโอกาส ไม่ได้คนที่หมกมุ่นไปทางใดทางหนึ่งก็อยู่ในทางสายกลางเหมือนทุกคนนะคะเสร็จแล้วเนี่ย พอ เราต้องไปทำสิ่งอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยบางทีเราก็ต้องหาวิธีวางใจของเราเนาะอย่างที่บอกไปเหมือนปุ้ยเองเนี่ยได้ไปทำตอนนั้นนะก็คือว่าเอาว่าก็เหมือนถือไปพักผ่อนแล้วกันถือว่ามีคนซื้อข้าวให้กินเลี้ยงข้าวเลี้ยงเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็ดีไม่ต้องควักตังเองอะไรก็คือหาวิธีคิดบวกไปก่อนเสร็จแล้วพอเราไปทำจริงๆเราก็อยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ทำได้ไม่นานแล้วเราก็ออกมาเพราะว่าที่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่ที่ของเรา มันไม่ใช่ที่ที่จริตของเราจะอยู่นาน อะไรอย่างนี้สำหรับใครที่จะไปเริ่มต้นแบบนั้นก็คือไม่ต้องกลัวนะคะทำงานกลางคืนบางทีมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด บางคนก็ติดกับศักดิ์ศรีที่มันค้ำคอตัวเองนะคือที่ไม่อยากไปติดศักดิ์ศรีค้ำคอตัวเองแต่จะบอกว่าณเวลานี้นะช่วงเวลานี้ถ้าทุกคนได้เห็นนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คนเราเอาตัวรอด โดยที่ไม่สนใจใคร ถึงแม้มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยจะ อิจฉาคนอื่นได้ดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจใครนะคะมาเป็นสายฝอเนี่ย เพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นไม่ได้เพื่อโชว์ใครว่าเรารวยขึ้นไม่ได้โชว์เพราะเราไม่รู้ว่าชะตาชีวิตขึ้นลงมันตอนไหนยังไง ตอนที่เราขึ้นเรามีมากมีน้อยอย่างเงี้ยเราก็รู้แก่ใจเราเองว่าเรา อยู่ประมาณไหนนะคะเพราะว่าคนเราทุกวันเนี่ยมันอิจฉากันไม่อยากให้ใครได้ดีกว่ากันสักเท่าไหร่นะพอเราล้มเนี่ยพอเราตกเนี่ยมันก็คนก็จะจ้องจะเหยียบย่ำซ้ำเติมเนี่ยนะ ที่พูดไปเนี่ยเพราะว่าบางคนก็บอกว่าได้สามีรวยก็อยากโชว์เพื่อจะให้สามีได้เห็นว่า ทำให้เขาภูมิใจว่าเราโชว์เขาอะไรแต่จริงๆแล้วมันมีพวกชุบมือเปิบอยู่นะคะในวงการสายฝอนะถ้าไม่รู้ก็จะเล่าให้ฟังนะคะมันมีพวกชุบมือเปิบคือจ้องเห็นคนอื่นได้สามีรวยแล้วก็คือว่าจะไปฉกเอาหลังบ้านเขาซึ่งถ้าสามีคุณน่ะไม่ได้เป็นคนที่มั่นคงในจิตใจอ่ะเป็นคนรวยมากๆแล้วถ้ามีความมั่นคงในจิตใจเนี่ยคือคนผู้หญิงโชคดีนะ แต่ถ้าเขาเกิดเขารวยมากๆเนี่ยแล้วมีผู้หญิงมาตอดหลังบ้านแล้วเขามีไปกับทางอื่นเขาเนี่ย เหตุเกิดจากการที่คุณโชว์เนี่ย แล้วผู้หญิงเห็นจากโปรไฟล์ของคุณอย่างเงี้ยความผิดใครคะอันเนี้ยต้องถามตัวเองด้วยนะไม่ได้ว่าพูดมาพูดเพื่อความอิจฉาแต่มันมีประเภทนี้อยู่จริงๆแต่มาเล่าให้กันฟังเฉยๆเนาะ อ่ะเสร็จแล้วก็มีนี้แหละมีประเภทเนี่ยพวก ชอบลักไก่พวกชอบชุบมือเปิบอะไรเงี้ยแล้วก็พวกขี้อิจฉาไม่อยากให้ผู้อื่นได้ดีอะไรเงี้ยมีนะก็เลยอยากจะบอกว่ารวยให้รู้อยู่กับตัวว่ารวยแล้วนะ <laughs> อย่างนี้นะเพื่อนโอเคใกล้จะจบคลิปแล้วแต่ก่อนจะจบคลิปนี้ฝากบอกไว้ก่อนว่าอุ้ยเองเนี่ยเป็นสายฝอที่มีวิถีของผู้หญิงไทยอยู่แบบเต็ม 100% นะคะว่าจะกินจะใช้จะอะไรอย่างเงี้ย ช่วงหลังๆมาจะเห็นปุ้ยแบบโพสต์รีวิวหรือรีวิวสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่คือถ้าดีปุ้ยก็จะเอามาบอกต่อนะคะแต่ถ้าใช้แบบพอใจแบบ 80-90% ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าพอใจประมาณไหนนะคะแต่ที่ปักตะกร้าลงไปทุกอย่างนั้นอันที่ตัวเองทำรายการปักสินค้าที่ลงไปเนี่ยก็คือว่า มันดีจริงเอามาแนะนำบอกต่อกันนะคะโอเคฝากไว้ให้เพื่อนๆนะคะจะได้รู้ว่าเนี่ยเราเป็นเพื่อนเราเป็นแนวประมาณว่าเพื่อนบอกต่อเพื่อนอีกทีนะคะเพื่อนจะได้ไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายอะไรที่มันแบบไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ